Everybody get up.
เออเนี่ยก็ใกล้จะเรียนจบแล้วเนอะอยากมีรายการทีวีของตัวเองจังเลยอะ
อืม แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะถึงจะมีรายการเป็นของตัวเองได้อ่ะ
นั่นสินะ งั้นเรามาลอง search Google ดูไหมว่าเราต้องทำยังไงบ้าง
โอเคโอเค
ไหนลองเลื่อนลงมาหน่อยสิ
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอะ
ทำไงดีอ่ะ ถ้างั้นอ่ะเราลองไปคุยกับรายการสักรายการหนึ่งไหมว่าเขาอ่ะมีวิธีการยังไง
ดีนะ แต่ว่าเราจะเป็นรายการอะไรดีล่ะ
ขอคิดก่อนนะ
อ๋อ รายการสโมสรสุขภาพดีไหมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับมหาลัยอีกอย่างนะเราเดินทางสะดวกด้วย
ดีเลย เราไปกันเลยไหม
โอเค
ปิ้ง
เฮ้ถึงแล้วปะเราไปดูรายการสโมสรสุขภาพกันเถอะปะ ปะ ตึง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 
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีร์วิธีรวย
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และ Merry Christmas ด้วยครับ จริงๆ มันสามารถบอกได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่
ถูกต้อง
Christmas Eve นะครับแต่ว่าวันนี้เราเจอกันแบบสดๆ
ค่ะ
ตอนเช้าครับ สุขสันต์แบบสุขภาพดี
ค่ะ
กับคริสต์มาสในสโมสรสุขภาพ เจอกันแบบสดๆ ครับ สื่อสารกันได้หลากหลายช่องทางเหมือนเดิม
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ได้โทรศัพท์ได้ Facebook ของรายการเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยถึงแล้วว่ารายการสโมสรสุขภาพ
ตื่นตาตื่นใจจังเลยอะ
ใช่แสงสีเสียงนี่อลังการเลยนะ
กิดว่าเขาใช้ไฟประมาณกี่ดวง
อืมเราว่าสิบกว่าอัพอะเนี่ยมันมีตั้งสี่แถวแน่แถวตั้งสามสี่ดวงอะ
เออแล้วกล้องอะ
กล้อง ตอนนี้ที่เห็นก็มีสามตัวนะ หลายมุมเลย
เฮ้ยจอมอนิเตอร์ใหญ่มากอะ
เฮ้ยดูฉากสีสวยอะ
ใช่เขาจัดเขาจัด
คริสต์มาสไง
อ๋อ
อยากจะทราบว่าความเป็นมาของรายการสโมสรสุขภาพอะค่ะมันทำไมถึงเกิดรายการนี้ขึ้นนะคะ
อืม อืมธีมรายการคือเราอยากเห็น คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็อยากให้เรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องที่ง่าย จับต้องได้เป็นเรื่องใกล้ตัวประยุกต์หรือปรับใช้ สิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวัน ให้เป็นการออกกำลังกายให้สุขภาพเราดีได้ อย่างเงี้ย
กลุ่มเป้าหมายก็คือคนที่สนใจคนที่รักสุขภาพอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่กลุ่มเป้าหมายคือคนที่สนใจสุขภาพจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยรายการมัน เริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะ คือขยับมาตีห้าครึ่ง
ก็ต้องตื่น
แปดโมง แปดโมงครึ่งเริ่มมาเก้าโมงอะไรเงี้ยคือจะถ้าถ้าใน เรียกว่าตลาดของ รายการสุขภาพอ่ะเขาจะจัดให้อยู่ในช่วงเช้าเพราะจะเป็นพวกกลุ่มแม่บ้านที่จะดูอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
การวางแผนระบบงานของรายการสโมสรสุขภาพอะคะมียังไงเป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยตอนตอนนึงเนี่ยมีธีมมีคอนเทนต์บุคลากร งบประมาณ บุคลากร support ให้ได้ห้าวัน ในเรื่องการคัดเลือกเนื้อหา ถ้าถ้าเป็นรายการสโมสรสุขภาพปัจจุบันนะคือแต่ละคนเขาจะรับผิดชอบกันไปในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเขาจะ เหมือน คัดเลือกเนื้อหาเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเขาจะต้องไป หาข้อมูลก่อน หาข้อมูลเสร็จเขาสรุปเพื่อที่จะนำเสนอโปรดิวเซอร์รายการ ในเรื่อง flow chart ของรายการสโมสรสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ใหญ่สุดโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟผู้ช่วยครีเอทีฟ เจ้าหน้าที่ประสานงาน รายการเนี้ย มันแบ่งเป็นสองแบบอะ
ค่ะ
การจ้างงานแบ่งเป็นสองแบบคือ ฟรีแลนซ์
ค่ะ ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือพวกที่เป็นเจ้าหน้าที่กล้องอะ
ค่ะ
คือพนักงาน คนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ย ถ้าสโมสรอะจ้างแค่ครีเอทีฟผู้ช่วยครีเอทีฟ costume นอกนั้นช่องเก้ามี ฝ่ายที่สนับสนุนการผลิตหมดเลย แสงเสียง กราฟิกเจ้าหน้าที่กล้อง stage director ถ้าเป็นทีมที่ทำรายการอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกพี่ลายสกอตพวกเนี้ยเก้า
ค่ะ
กล้องสาม สิบสอง stage หนึ่ง สิบสามข้างบนมี director เจ้าหน้าที่เทป เจ้าหน้าที่เสียง เจ้าหน้าที่แสง เทคนิคภาพ ซี จี ซี จี คือคนเวลาแบบคอย take
ค่ะ
พวกบาร์พวก เอส เอ็ม เอส อะไรขึ้นอย่างเงี้ย เท่าไหร่แล้วอ่ะสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าแล้วอ่ะ
ต้องใช้อ่าในแต่ละตอนต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
มันมีการ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงๆอ่ะเป็นคอร์สที่เราจ่ายเงินสดจริงๆกับค่าที่เป็น โอ ที พนักงานเงี้ยคือมันเป็นเกิดในมันเกิดในช่องเก้าไงคือมันไม่ได้เป็นการจ่ายจริงช่องเก้าจ่ายเรา แต่ถ้ารายการจ่ายจริงออกไปอ่ะ ค่าพิธีกร ค่าทีมงานที่เป็นพวกฟรีแลนซ์เนี่ยต่อตอน ค่าวิทยากรที่เชิญมาออกส่วนใหญ่จะเป็นค่าคนที่จ่ายจริงเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น ต่อวัน
ตอนหนึ่ง
cost ที่เกิดขึ้นก็คือ ค่า on air time ค่าเช่าเวลาออกอากาศซึ่งอันนี้พี่ บอกแล้วพี่ไม่รู้ <laughs> ว่าเท่าไหร่ ช่วงเช้าราคาไม่แพงอยู่ที่หลักหมื่นนั่นแหละต่อชั่วโมง
แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องสถานที่ค่ะก็คือจะถ่ายแต่ในสตูนี้อย่างเดียวเลย
หลักๆเลยอยู่ในห้องส่ง บางครั้งถ้าออกไปนอกสถานที่จะเป็นพวกเทปพิเศษ คือบางทีเราอาจจะต้องไป ถ่ายข้างนอกเป็นก้อนวันหนึ่ง มันจะประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายถ้ายิ่งทำงานกับดารานะ ดาราจะเป๊ะเรื่องเวลาเรื่องคิวเรื่องเงิน พยายาม ทำแผนถ่ายให้ดีๆ ในวงการทีวีเนี่ย พี่ว่าอันดับแรกเลยทำให้ได้ทุกอย่าง พอจบออกมา เวลาที่จะไปสมัครงาน เขาก็จะรับ คนที่มีประสบการณ์เนอะถ้าเป็นคนทำทีวีอะ คุมถ่าย เมื่อก่อน ก็ออกไป เหมือนแค่เราดิวสถานที่พากล้อง โทรทัศน์ไปคนหนึ่ง พี่เอามุมนี้มุมนี้ เดี๋ยวนี้ก็จะต้องบอกว่าพี่ ผมอยากได้ภาพแบบนี้เอาขนาดภาพแบบนี้คือเราก็ต้องแบบ เรียกว่าอะไรอะ ซึมซับ การทำงานของเจ้าหน้าที่กล้องไปด้วยอะ เอ่อเรียกว่าซึมซับไปกับคนที่เราไปทำงานด้วยอะ ช่างตัดต่อเจ้าหน้าที่กล้องเจ้าหน้าที่แสงเจ้าหน้าที่เสียง ทุกอย่างมันเกิดปัญหาเฉพาะหน้าได้หมดเออแล้วพี่อยากบอกว่าอย่าไปคิดว่าจะต้องเป็นโปรดิวเซอร์อะ เป็นแค่ผู้ช่วยครีเอทีฟก็โอเคแล้วนะถึงแม้ว่าจะจบมาใหม่ๆเนี่ย ไต่อันดับไต่ไต่ไปเรื่อยๆพยายามหา กิจกรรมการส่งผลงานเข้าประกวดก็ช่วยได้ ถือเป็น portfolio ของเราด้วย ภาษาได้เทคนิคการทำงานทีวีได้การปรับตัวกับคนในองค์กร
ก็ขอบคุณค่ะที่พี่แบบอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่ามาให้ความรู้พวกเรานะคะก็ ขอบคุณนะคะ
ฮ่า
แล้วก็อันนี้เป็นที่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยวันนี้สนุกจังเลยอะที่เราได้ไปดูรายการสโมสรสุขภาพ
สนุกแถมได้ความรู้ด้วยแหละ
ใช่เป็นรายการที่ดีมากๆเลยแหละ
โอ้ททีนี้นะเราก็ได้แนวทางในการไปผลิตรายการเป็นของตัวเองแล้ว
อืมงั้นเราไปผลิตรายการโทรทัศน์กันเถอะ
โอเค
ไป
If you can't hear what I'm trying to say, if you can't read from the same page, Maybe I'm going deaf. Maybe I'm.